กลับมาอีกครั้งครับกับ map นี้แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะมา challenge ตัวเองสักหน่อยนะเพราะว่าผมไปดูคลิปฝรั่งมา แล้วผมก็อยากเล่นแบบเขาบ้างนะก็คือวงล้อนั่นเองนะทุกคนเป็นการนะครับใช้วงล้อแล้วก็สุ่มนะครับดูว่าเราเนี่ยจะได้ตัวอะไรนะครับแล้วก็ไปเล่นด่านอะไรนะทุกคน ซึ่งผมก็เตรียมมาแล้วครับอันนี้นี่ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องสุ่มตัวกันก่อนนะครับแล้วก็หลังจากสุ่มตัวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสุ่มด่านนะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะว่าผมเนี่ยจะได้ตัวดีหรือเปล่าผ่านด่านได้หรือเปล่านะครับทุกคนหากคุณกำลังมองหาร้านเติม game pass ผมขอแนะนำร้าน STARBUX Store ที่ไม่ใช่ร้านกาแฟนะมาพร้อมกับบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น gift เกมพาสหรือเติม Robux หรือจะฟาร์มเพชร Anime Adventures ก็ยังมี แล้วยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายอย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยกันได้ที่ร้าน STARBUX Store อ่าในส่วนของตัวละครเนี่ยผมอาจจะมีไม่ครบนะทุกคนผมก็พยายามไปสุ่มแล้วแล้วก็เกลือนะครับก็เจ็บหนักมาอยู่แต่ก็เอาประมาณนี้ละกัน ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ บางตัว Exclusive เนี่ยผมก็ไม่มีนะ เอาเป็นว่าตัวที่ผมมีละกันนะทุกคน ไปครับผม ห้า ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมเนี่ยจะได้ตัวอะไรบ้างครับ ไปเลยดีกว่าหมุนครั้งแรกปึ้ม ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือด แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห แล้วมาเลย ตัวแรกแล้วผมมันก็มาเลยไงโอ้โห ตึงเกิน มาถึงก็ได้ mythic แล้วอ่ะทุกคนคิดว่าไงอ่ะ ไปครับ อีกสี่ตัวขอตัวผลิตเงินจังหวะนี้ แล้วครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมันซ้ำได้ยังไง อันนี้ก็อ่า ไม่นับทุกคนไปต่อครับ เดี๋ยวมันซ้ำเฉยเลย ไปครับผม และครับเฮ้ยมันจริงหรือเปล่า นี่แค่เล่นครั้งแรกเองก็ตึงขนาดนี้เลยล่ะ โอ้โหสอง mythic มาแบบแน่นๆครับผม และครับ และและยังไง โอ้โหแล้วได้ตัว buff มาครับ ต้องบอกเลยว่าผมนี่สุ่มได้แต่ตึงๆนะทุกคนทำเป็นเล่นไป แล้วหมุนมา จังหวะนี้ เดี๋ยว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 มันจะได้ตัวนี้บ่อยเกิน ก็รู้ว่าเองตึงแต่เองต้องใจเย็นก่อน เองได้เข้าทีมแล้วไงไปต่อครับ และครับ และครับ โอ้โห เป็น legend ครับผม ก็ได้อยู่ตัวต้นเกมไงเราอยากได้ตัวต้นเกมก็จัดเลยนะพี่ Dark Speakerman มาก่อนเลยหนึ่งตัวสุดท้ายครับผมขอตัวผลิตเงิน ได้โปรดละตัวผลิตเงิน และนินจาหรือเปล่าหรือยังไง โอ้โห แล้วจัดนินจามา คอมมันตึงอยู่ ผมต้องบอกเลยว่าตานี้นี่ทีมผมนี่ตึงนะ ตึงแต่ว่าไม่มีตัวผลิตเงินครับ หลังจากที่เราได้ตัวแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาสุ่มด่านกันสักหน่อยไปครับ ในส่วนด่านเนี่ยผมจะเอาแค่สามด่านพอนะทุกคน เพราะว่าถ้า easy เนี่ยมันง่ายเกินนะครับทุกคน งั้นก็จะเป็นด่านทะเลทรายนะครับ แล้วก็ insane แล้วก็แล้วก็ด่าน nightmare ครับผมไปครับหมุนเลยนะ และครับผม และเหมือนจะเป็นอินเซครับผมโอ้โห ก็ได้อยู่ ในเมื่อตัวเราพร้อมแล้วด่านเราพร้อมแล้วและทุกคนเราพร้อมหรือยังนะครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้โอ้โหแล้วคนอย่างแน่นปกติเนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ยผมก็จะพาตัวผลิตเงินไปด้วยแต่ในครั้งนี้ครับไม่มีผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอายังไงดีนะครับแต่ที่แน่ๆนินจาละกันนะครับ มาครับตรงนี้เลยมุมนี้ละกันไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมกำลังวางแผนอยู่ว่าผมจะเอายังไงดีครับจะอัพนินจาไปก่อนหรือว่าลองฝืนเป็นตัวนี้ทุกคน ตัวนี้เนี่ยไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่านะโอ้โหเพราะว่ามีนินจามาพอดีไงคือถ้านินจาไม่มาเนี่ยผมก็ต้องเล่นตัวนี้ครับในการหมุนวงล้อครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่โชคร้ายเท่าไหร่นะทุกคนครับยังพอแบบไม่มีตัวเกลือนะดวงมันดีไงคือผมมันดวงดีอยู่แล้ว ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวรอลงตัวนี้นะทุกคนตอนนี้มา wave สามแล้วครับด่านอินเซเนี่ยวัดตรงนี้เลยทุกคนครับว่าจะอยู่หรือจะไปเนี่ยวัดเอ่อประมาณ wave สิบสี่ สิบห้า สิบหกหรือเปล่านะผมจำไม่ค่อยได้ประมาณนี้แหละคือมันจะเริ่มเดือดแล้วไงตอนนี้ก็สบายๆไปครับผมต้องรีบเก็บตังค์สักหน่อย เอาเป็นว่าผมจะรีบวางตัวนี้ให้ได้นะทุกคนอัปเกรดไปก่อนผมว่าเนี่ยผมจะอัพนินจาให้เต็มไปเลยดีหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนถ้าเขายังตีไหวอยู่เนี่ยผมก็จะไม่อัปเกรดละกันนะครับ ถ้าเงินพอปุ๊บผมวางตรงนี้ก่อนเลยนะครับนี่คือตัวที่สองที่ผมจะวางนะทุกคน แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็โชคดีอยู่นะทุกคนเพราะว่าด่านนี้เนี่ยคือมันได้เงินเยอะนะครับคือมันเป็นด่านที่ได้เงินเยอะครับเราไม่ต้องมีตัวผลิตเงินก็ได้นะครับด่านเนี้ยตอนนี้ก็สบายๆครับนินจาโอ้โหตัวนี้เลือดเจ็ดร้อยแล้วทุกคนผมอาจจะต้องอ่าอัพเพิ่มดีไหม อ๋อยังไงดีนะมอนมาเต็มแล้วครับอัพเพิ่มหน่อยละกันไปครับผม ไม่รู้ผมคิดผิดหรือคิดถูกทุกคนแต่อัพไปแล้วครับตอนนี้ ผมแล้วเหมือนจะหลุดหรือเปล่า ไม่ก็ ไม่เป็นไรครับผมจะปล่อยหลุดนะทุกคน ผมต้องแบบคำนวณดีๆยังไหวอยู่ ขออีกสองร้อยครับ มาอีกแค่สองร้อยเท่านั้นผมจะแบบเป็นชายแล้วทุกคนนี่อัปเกรดไททันสปีกเกอร์แมนลงพื้นที่ ผมบอกเลยว่าสบายๆครับแต่ว่าต้องอัปเกรดก่อนผมต้องรีบอัปเกรดเลเวลสามไม่ทันทุกคนนะครับก่อน wave สิบสี่มานะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหกน่าจะทันแหละมั้งผมคิดว่านะ อัปเกรด หนึ่งพัน มาครับผมตอนนี้อัปเกรดเป็นเลเวลสองแล้วครับผมต้องการตังค์อีก สองพัน เท่านั้นถ้าผมได้ตังค์ สองพัน เนี่ยผมจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะสูงมากนะผมขออีกแค่ สองพัน เท่านั้นเหมือนว่ามันจะเริ่มหลุดแล้ว ไม่นะ ไม่ก็ผมอาจจะต้องเอานินจาไปตีหรือเปล่าทุกคนนี่ครับมันแบบลูกน้องมันมาบังครับ โอ้ลูกน้องมารับลูกกระสุนแทนพี่บอสถ้าหลุดไปมากกว่านี้นินจาผมก็จะซวยเหมือนกันนะ งานงอกแล้วผมผมจะลองใช้ตัวนี้นะครับในการซอยดูดูสิครับว่าจะ work หรือเปล่าขอค่าตัวหนึ่งอุ้ยได้อยู่ แม่อย่างน้อยผมได้ตัวนี้มาก็มีประโยชน์นะครับแต่ว่าโห งานงอกทุกคน เหมือน สองพัน ผมมันจะยากเกินไปครับผมต้อง reroll ดีไหม ผมลังเลก่อนผมลังเลแป๊บนึง ผมขายมา ผมขาดตังค์ผมขาดตังค์สามร้อย นิดเดียวเท่านั้น ผมขอนิดเดียว ฮึบโอ้โห ทันไหมไม่รู้นะอุ้ยทันอยู่ ไม่ไม่ไม่ผมไม่ยอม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 ครับ ผมไม่ยอมตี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 โอ้โหน่าจะยอมตั้งแต่แรกเปลืองตังค์ฟรี ไม่แตกหรอกมั้ง โอเค ผมอุ้ยยังไม่จบมันยังไม่จบเพียงเท่านี้แต่ผมว่าน่าจะสบายขึ้นแล้วครับอ่า slow หน่อยมะ slow หน่อยมะ slow หน่อยไหมตัวผม buff มานะครับให้เกียรติผมนิดนึงให้เกียรติผมนิดนึง โหสวยแน่เลยว่ะทุกคนงานนี้ ตังค์ไม่มีครับไม่ก็ เหมือนจะงานงอกครับทุกคน ผมต้องคิดแล้วครับว่าผมจะเอายังไงต่อนะครับ กับรถหมุนตัวนี้ อ๋อหมุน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 แล้วหมุนแล้วหมุนแล้วตีเลย ปับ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 ซอยมาครับซอยมาครับโอ้โหไม่ไหว ไม่ไหว อย่างนี้ไม่ไหวแน่ๆครับผม โอ้ตาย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  นินจานินจาก็ไม่ทันแล้ว ไม่ก็นาทีนี้ตัวกดปุ่มไม่มี นี่ผมจะพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ ไม่ เฮือ ผมพ่ายแพ้ครับตัวก็ตึงพ่ายแพ้ได้ไงไปไม่รอด <laughs> แม่ถ้าวางแผนดีๆกว่านี้ก็อาจจะรอดก็ได้นะทุกคนก็สำหรับ challenge แรกครับผมก็เป็นอันว่าเราล้มเหลวครับเราไม่สามารถทำได้นะทุกคนโอ้โห เซ็งจริงๆอ่าถ้าทุกคนชอบเนี่ยอยากให้ผมเล่นต่อเนี่ยผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะเดี๋ยวผมมาทำตอนที่สองให้นะทุกคนแฮ่ไอ้นี่มันเรียกร้องด้วยนะก็โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผมบ๊ายบายครับ